สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาขึ้นน้ำแข็งนะครับ ที่โรงงานนะครับ น่าจะเป็นวิ่งเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ของช่วงที่กำลังโรคระบาดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มาขึ้นน้ำแข็งนะครับ ที่โรงน้ำแข็งนครปฐมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นนะครับ ที่โรงเชือดหมูนะครับ ที่นครปฐมนะครับ นี่ครับ 2020 จอดอยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาสักพักนะครับผม โอ้โห วันนี้ก็ ออกมาไวนะครับ แต่ว่า ผมว่าวันนี้รถเยอะนะครับ เพราะว่าข้าง ทางหรืออะไรเงี้ยมีพวกผู้โดยสารพวกที่กลับบ้านกันนะครับ เยอะเลย เอาไปครับ นี่ครับจอดแวะกินข้าวนะครับ ที่เค้กบ้านสวนนะครับ แล้วเราก็จะมาไล่เชือกนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งละลายมันก็จะยุบลงนะครับ ใส่มาไม่เยอะนะครับ2 ตันกว่า เดี๋ยวต้องไล่เชือกลงหน่อย เพราะว่าน้ำแข็งมันจะยุบลงเห็นไหม ตอนนี้มีน้ำแข็งอยู่ ยุบลง ต้องไล่เชือกใหม่ วันนี้ออกมาไวนะครับ นี่แวะกินข้าวเค้กบ้านสวน พอเราวิ่งออกมาสักพักนะครับ มาเจอ รถติดนะครับที่ หมวกเหล็กนะครับ กลางดงนะครับ ตรงที่มอทางขึ้นนะครับ ทางเขาทำถนนด้วย โอ้โห รถติดพักใหญ่เลยครับผม อย่างว่านะครับ ผู้คนกลับบ้านกันเยอะนะครับ ผมก็ต้องรีบทำเวลานะครับ รีบเหยียบไปนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ 120 นะครับ ที่บอกว่าวิ่งขวาวิ่งขวาเนี่ยความเร็วไม่ใช่น้อยนะครับ กว่าจะ ทะลุไปถึงสีคิ้วได้ ก็ใช้เวลาพักใหญ่นะครับ พอเห็นรถเยอะผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ใช้ทางเลี่ยงนะครับ วิ่งเส้นชัยภูมินะครับ วิ่งด่านขุนทดจตุรัส ชัยภูมิแก้งค้อแล้วก็เข้าปัญจาคีรีนะครับ เดินทางมาถึง สว่างแดนดินนะครับ ที่แรกนะครับ บ้านเขาอยู่ทุ่งนานะครับ เราต้องเข้าไปที่บ้านนะครับ โอ้โห มืดสนิทเลยดีกว่า ลูกค้าคือลูกค้านะครับ ตรงไหนก็ไปนะครับผม อันนี้ผมเคยมาประจำนะครับ แถวนี้ มาส่งประจำเนาะ
มืดตื้อๆเลยป๋า
นี่เลย ก็ห้างเลยผมมากลางคืน สุด
เอ้ย ป๋าไม่ตื่นเลยป๋าเนี่ย
ตัวเยี่ยม
นี่ครับมาสะดึกเลยครับวันนี้ ตอนนี้เพิ่งเป็นเวลาก็ กี่โมงดีล่ะ นี่ครับ จะเที่ยงคืนนะครับตอนนี้ มาถึงแล้วครับจุดแรกนะครับที่สว่างแดนดินนะครับผม บ้านเขาอยู่ทุ่งนานะครับ จุดแรกก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปจุดที่2ที่อำเภอพังโคนนะครับผม ยาวไปยาวไป วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ชีวิตรถคอกนะครับไม่ได้หลับได้นอนนะครับผม สู้ๆกันไปครับ ไปยาวไปยาวไปพี่น้องเอ้ย ส่งพังโคนแล้วก็สกลนครแล้วก็จบงานนะครับผม
เข้าไปสัมภาระโหลด สัมภาระโหลดเราไม่มี ไปที่ไม่มีสัมภาระ แล้วก็เลือกที่นั่งอาหารชุดพิเศษไม่เลือก ที่นั่งของคุณ ที่นั่งผู้โดยสารท่านอื่นไม่มี ให้บริการ สีน้ำเงินไม่มีคนนั่งแล้วเมืองอะไร
นี่ครับตอนนี้แวะเซเว่นนะครับ เดี๋ยวกินมาม่าร้อนๆก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลา ไหนอะ ตีสอง จะตีสองนะเหลืออีก10 นาที เดี๋ยวกินมาม่าเซเว่นแล้วก็ค่อยไปลงของนะครับผมจุดสุดท้ายครับที่สกลนครครับ นี่ครับตอนนี้พักนะครับ กินมาม่าแป๊บนึงเดี๋ยวก็เข้าไปลงของนะครับที่เซเว่นนะครับตอนนี้ถึงสกลแล้วครับ ตอนดึก ก็ใส่ไข่
ก็เข้าใจได้เปรียบเลย
นี่นะครับตอนนี้เราลงเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับนี่นะครับ ว่ากี่กิโลนะครับ698กิโลนะครับผมที่วิ่งมานะครับ อันนี้คือผมวิ่งอยู่ 8,000 นะครับ ราคานี้นะครับ เพราะว่าลงหลาย เช้านี้ก็จะไปส่งเถ้าแก่นะครับขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพนะครับที่ ท่าอากาศยาน สกลนครนะครับผมไปเลยครับ
อันนี้6,000เดี๋ยวโอนให้อีก2,000
ได้ครับ
เดี๋ยวโอนให้อีก2,000อีก2,000แล้ว8,000เนาะ
ครับ
โดนเจ๊แมวหักคอไป ให้มาแค่หน่อย แต่ปะ ดิวเคยมาขึ้นไหม
ที่ไหนครับ
ที่เนี่ย
ไม่เคยครับ ไหนวะ
มันดูอะไรวะอ๋ออันนี้สร้างใหม่ ใช่ ใช่ใช่
น่าจะใช่นี่แหละ
กลับบ้านเลยเหรอ
ครับ น่าจะกลับบ้านดีกว่า ตีกลับเลยดีกว่า
เปลี่ยนไปเลย
หมดแล้วยัง หรือยังเอ่ย แอลกอฮอล์ สำคัญ โอเคครับ ทันไหมเนี่ยเช้า
ไม่รู้เดี๋ยวลองดู นะ
โอเคครับดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับตอนนี้ก็ส่ง เถ้าแก่นะครับ ที่สนามบิน สกลนครนะครับท่าอากาศยานสกลนคร กลับกรุงเทพนะครับผม นี้น่าจะเป็นทำงานเที่ยวสุดท้ายในล็อตนี้นะครับเพราะว่าเขาประกาศ พรกฉุกเฉินนะครับ น่าจะหยุด ไม่รู้ว่าเขาจะ ไอ้นี่ตอนไหนนะครับ ยกเลิกตอนไหนนะครับเราถึงจะเดินทางได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผมตอนเช้านะครับ วันนี้ เดินทางกลับ นะครับ ส่งงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องนะครับคอกซิ่ง เที่ยวไทย TV เด้อ โอเคครับผมเดินทางกลับบ้านแล้วครับ